โดยคมนาคมค่ะมีการจัดรถโดยสารแล้วก็เรือนะคะ บริการพี่น้องประชาชน ในการถวายสักการะพระบรมศพด้านพาณิชย์ค่ะ ก็มีการย้ำผู้ประกอบการไม่ให้ฉวยโอกาสขึ้นราคาชุดดำหรือว่าเสื้อผ้าโทนไว้ทุกข์ รายละเอียดจะเป็นแบบเพื่อติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
คมนาคมค่ะมีการจัดรถโดยสารและเรือบริการประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพด้านพาณิชย์มีการเน้นย้ำผู้ประกอบการไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาชุดดำหรือเสื้อผ้าโทนไว้ทุกข์
แหลงสักหิ้ดกับสาวนุ้ย
ซึ่งภายในงานค่ะจะมีพิธีทำบุญครบสัตมวารหรือครบ 7 วัน ปัณรสมวารครบ 15 วัน ปัญญาสมวารครบ 50 วัน และสัตมวารครบ 100 วัน โดยได้ย้ำว่าการไว้ทุกข์ของประชาชนไม่จำกัด 30 วัน แต่ให้เป็นไปตามความเหมาะสมเพื่อแสดงความจงรักภักดี ซึ่งในส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ซึ่งผู้เข้าร่วมการแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกสีดำสุภาพบุรุษคอปกแขนสั้นหรือแขนยาวสุภาพสตรีสวมกระโปรงหรือผ้าถุงคลุมเข่างดกางเกงยีนกางเกงขาสั้นและเสื้อแขนกุดนอกเหนือจากนี้ค่ะกระทรวงคมนาคมก็ได้จัดรถชัตเทิลบัสฟรี8เส้นทางตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาและกรมเจ้าท่าก็ได้มีการจัดท่าเรือรับส่งฟรี7วันตั้งแต่วันที่27ตุลาคมถึงวันที่2พฤศจิกายน 2568 เส้นทางวัดระฆังวัดอรุณและท่าช้างวังหลวงเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนอกเหนือจากนี้ค่ะกระทรวงพาณิชย์ก็ยังขอความร่วมมือผู้ประกอบการจำหน่ายเสื้อผ้าไว้ทุกข์ในราคาที่เหมาะสมหากพบว่ามีการเอาเปรียบผู้บริโภคมีโทษทั้งจำและก็ปรับเพราะฉะนั้นต้องเน้นย้ำนะคะว่าขายในราคาที่เหมาะสมไม่ขายเกินจริงหากพบเบาะแสสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน 1569น้องสาวนุ้ยขอเชิญชวนประชาชนทุกคนค่ะร่วมแสดงความอาลัยและถวายความจงรักภักดีอย่างสมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแม่ฟ้าหลวงแห่งแผ่นดิน